ปลากระดี่ผอมมากเลยครับ กุเลาโอเคนะกุเลาล้าอันนี้คือกุเลาล้า มาจากเกาะแรดนะฮะ ส่วนปลากระดี่นาสั่งมาทั่วๆบ้านผมทำปลากระดี่สมัยก่อน จะอ้วนกว่านี้นะ ไม่เป็นไรครับตักไว้ก่อน เดี๋ยวไปจานน้ำปลากระดี่กิน สวัสดีครับคลิปนี้MrHotsiaAEC ครับ ต้าจะทอดปลากระดี่ เป็นปลากระดี่วงไม่ได้ขอจานไปนี่จ้ะเป็นใหญ่ๆ สีขาวๆก็ได้ ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยผม ไปหาปลานะแม่แม่พายเรือ แล้วพ่อคุณช้อนสาคีมกลางคืนนะครับ สาคีมมันก็เป็นคล้ายๆกับ เอ่อตาข่ายอะที่มัน ช้อนเข้าไปใต้พวกผักอะแล้วได้ปลากระดี่มา ปลากระดี่เนี่ย หรืออีกอย่างหนึ่งนะ เราก็ ไป ดักลอบดักไซนะเป็นส่วนใหญ่เป็นไซไซปลากระดี่เยอะครับ แล้วก็ บางครั้งก็ทอดแหหน้าบ้านโคมเดียวได้เป็นกระป๋องแล้วครับ ปลากระดี่บ้านผมเนี่ย ผมว่ามันตัวใหญ่กว่านี้นะที่มันมันเหมือนกับตัวเล็กมันผอม นี่ปลากระดี่ ไม่ได้อ้างอิงว่าซื้อที่ไหนอะไรครับมันมันมันตัวเล็กนะ แต่ผมอยากได้ตัวใหญ่ๆอันนี้เออนี่ตัวใหญ่นี่เออต้องต้องไซส์นี้ครับปลากระดี่ ไซส์นี้ใหญ่ เอาใหญ่ๆทอดฮะเออนี่เออนี่ต้องไซส์นี้ดิปลากระดี่
ไฟแรงแล้วทอดน้ำมันใส่หน่อย ทำเรื่อยๆ
รอแล้วไม่ต้องเยอะ นี่ครับปลาสีไซส์นี้ ของผมเนี่ยนี่มันเออไซส์นี้ครับเมื่อกี้มันไซส์เล็กไปหน่อยครับ ปึ๊บใครบีบแต่เลย
ใครปิดปิดไม่ใช่บ้านเราเลย
ไม่รู้นะ นะครับ ก็พอได้ปลาดักไซดักลอบมานะ เราก็เอามาทำปลาเค็มนะตากแดดวันหนึ่งทำเป็นวงนะครับปลากระดี่วงแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็กินเวลาผมชอบกินก็คือจาน้ำ จาน้ำปลากระดี่วงนี่คืออะไรสุดยอด แต่มันไม่เหมือนอย่างนี้นะ ผมว่าคีบมันรีบๆกินแล้วไม่ค่อยมีก้างตัวมันอ้วนนะ แต่นี่เหมือนกับตัวมันผอมๆไปหน่อยหนึ่งทอดแค่นี้พอแล้วนะ ก็คิดถึง วัยเด็กฮะวันนี้ก็เลยจัด จานน้ำปลากระดี่วงซะเลยครับ เรียบร้อยครับ ชุบ ประมาณนี้ครับเนี่ย ไปกินกันครับจาน้ำปลากระดี่วง ได้แล้วครับปลากระดี่ทอดมาก็จะประมาณนี้นะ อันนี้เป็นตัวใหญ่ๆ อันนี้คุ้นๆหน่อย นี่ครับผมว่ามันจะแห้งไปหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้น่าจะอร่อยอยู่ครับปลากระดี่ ก็ คิดถึงวัยเด็กกันหน่อยครับแม่น่ากินครับ โอเคจานน้ำก็คือมีข้าวนะ ข้าวร้อนก็ใส่น้ำเย็นลงไป ใส่น้ำเย็นลงไปอย่างเงี้ยใส่ไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมาก ข้าวร้อนใส่น้ำเย็นข้าวเย็นใส่น้ำร้อนนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้ครับข้าวก็จะเป็นอย่างนี้คล้ายๆข้าว ข้าวแช่นะแต่บ้านผมเรียก จาน้ำหรือจานน้ำผมไม่รู้นะแต่ผมเรียกจาน้ำมาตั้งแต่เด็ก ข้าวจาน้ำแล้วก็เวลาตักข้าวนะ ไม่ต้องตัก ให้มันซุยนะ ตักให้เป็นก้อนๆไว้มันจะได้อมความร้อนไว้เวลาใส่น้ำแล้วก็มันก็ค่อยเย็นมันจะอร่อยกว่านะ แล้วก็ก็ทำบ้านทำอะไรกัน ปลากระดี่ก็อารมณ์นี้ครับ อันนี้ ผอม ผอมจังเลยครับเนี่ยเห็นก้างเลยมองแทบทะลุนะครับ ปลากระดี่เนี่ยผอมไว้ผมว่าผอมไปนะ เคยกินมันอ้วนๆกว่านี้เลยกินระวังแทงปากนะครับ เอาไปตำป่นทำอะไรน่าจะดีกว่านะ ผอมไปหน่อย ไม่เป็นไรชิมดูก่อนครับ อืม อืม อืมผอมเก่งเลยครับ รุ่นนี้ผอมไปหน่อย ผอมไปนะ แต่ว่า รสชาติกำลังดีไม่เค็มเกินไป นะ แล้วก็ อืมอันนี้น่าจะพอดีกว่านะ เดี๋ยวผม คงจะตั้งกล้องแล้วกันนะคลิปนี้นะ กินสองมือช่วยแกะปลากระดี่นะ ไม่นั้นมันจะตำปากผมเอานะฮะ ตัวนี้น่าจะพอดีตัวใหญ่ๆครับ เดี๋ยวจะเล่าประวัติการทำปลากระดี่ของผมให้ฟัง กินไปคุยไปนี่นะครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคครับ อืม แล้วกินข้าวจาน้ำนี่นะ ถ้า กินข้าวที่เป็นข้าวกล้องแล้วไม่ค่อยสวยไม่อร่อย เนี่ยครับครีมมันจะอย่างนี้ เนี่ยมันจะนี้เลยครับ มันจะขี้ไปผมว่ามันต้องรีบๆตัดตัดออกข้างหน่อยก็ดี อืมฉุกไปหน่อย ฉุกไปนิดนึง อืมอืมรสชาติใกล้เคียงเลย อืมคล้ายๆผมกินเด็กๆอะ เมื่อก่อนเนี่ยบ้านผมนะ เล่าให้ฟัง กันหนึ่ง อืม วิทย์บอดตีนนา แล้วก็ ปลากระดี่ ปลาหมอ ปลาช่อนปลาดุกเยอะไปหมดครับ ปลาช่อนทำเค็มเก็บค้างปีใส่โอ่งยาชัน แล้วก็เอามาพล่ากิน พล่ากินนี่ก็คือเอากินกินบีบ อ่าน้ำส้มอืม ใส่หอมแดงใส่น้ำส้มลงไปอร่อย ส่วนปลากระดี่เนี่ย อย่างนี้ครับเนี่ยเป็นวงนี้นะ ปลากระดี่เนี่ยขอดเกล็ดยากนะคนทำเป็น ต้องเอา หอยแครงครับเปลือกหอยแครง ใส่ลงไปผสมปลากระดี่แล้วก็ เขย่า เขย่ากับน้ำปั๊บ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  แล้วก็ยกขึ้นมา ปลาเกล็ดก็จะไปหมดฮะแล้วก็ตัดหัวตัดหัวตัดหัวตากเป็นวงนะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น <laughs> ตัวมันเล็กมาก น่าจะเป็นลูกปลากระดี่ ปลาผอมฮะผมผมชื่อคลิปว่า จาน้ำปลากระดี่ผอมมากันแต่จริงผมอยากกิน original ใหญ่ๆนะตัวมันจะ ปลากระดี่ไม่มันจะตัวใหญ่ๆหน่อย เนื้อมันจะเยอะอ่ะ เหมือน เหมือนกินสาหร่ายเลย <laughs> หอมมากก็อร่อยแบบ อันนี้เหมือนกิน สาหร่ายเถ้าแก่น้อยอ่ะ อืม เดี๋ยวก็อร่อย หน่อยเนี่ยเกือบภาพ ระวังครับ แนะนำให้เด็กๆกินตามนะ เพราะว่า ใครที่ไม่คุ้นเคยกับการกินปลา อาจจะกินยากนิดหนึ่งก้างมันจะจำได้นะ อืม แต่รส รสชาติเนี่ยใช่ เผื่อมีเพื่อนๆคนไหนนะ ทำบ่อปลาอยู่ จะขอซื้อปลากระดี่วงแท้ๆที่มัน ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะ ตากแดดกำลังดีไม่ไม่แห้งเกินไป เอามากิน กับจานน้ำอร่อยมากชอบ อืม กินกระดี่กาน้ำแล้วคิดถึง สมัยตอนเด็ก ไม่สบาย แม่ก็ใช้กิน ข้าวจาน้ำได้อย่างเดียว จาน้ำปลาช่อน จาน้ำปลาสลิดนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้กินเยอะนะไม่ค่อยกินบ่อยเพราะว่ามัน มันต้องเป็นบ่อปลาสลิดมันต้องแบบ ไม่ได้ไม่ค่อยได้บ่อยอะตามธรรมชาติถ้าเลี้ยงก็มี ปลาสลิดตามธรรมชาติเนี่ยถ้าได้มาก็ เอามาต้มยำบ้างอะไรบ้างนะ ไม่ค่อยได้มาทำทำเค็มกิน อืม แม่ก็ให้กินจาน้ำ กินแล้วจะได้กินยา ยาประสาทบาแรกอื้อหือยานี้ ไม่ชอบเลย รสชาติมันหวานหวานมันรสชาติมันไงผมไม่ชอบกินยานะ มันสีขาวๆผสมน้ำกิน เป็นยายาผง เขาเรียกว่ายาประสาทบาแรกเวลาที่ เป็นไข้ตัวร้อน ก็ทางเดียวเท่านั้นก็คือกินข้าวจานน้ำแล้วก็ กิน ยา อืม พอแก้ขัดได้ อืมกรอบไปหน่อยเดียว อืมกรอบไป อืมอืมตัวนี้ รสชาติใช่เลยขนาดนี้ยังดี อืมกระดูกกระเดี่ยวกินได้หมด อืมอร่อย ข้าวจานน้ำ เลือกตัวกินแล้วกันนะ อืม ตัวนี้เอากินตัวนี้ดู บ้านหน้าบ้านผมน่ะหน้าบ้านเป็นคลอง ทอดแหโคมเดียวปลากระดี่ครึ่งกระป๋องอ่ะ ปลากระดี่นี่หาง่ายมาก แล้วบ่อปลาตีนนา บ่อปลาหลังบ้านอ่ะ แค่เอาตัวหวิงอ่ะ ไปไล่ช้อนก็ได้แล้วครับ ได้กุ้งบ้างได้ปลากระดี่บ้าง อืม เครื่องก็ดีนะ มีอีกอย่าง ที่ไม่ได้กินนาน คือปลากระดี่ต้มเค็ม เคยกินไหม เนาะ กระดี่ต้มเค็มเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากก็เอาปลากระดี่ คือแทบแทบจะ ทุบหัวโยนใส่หม้อ ใส่เกลือจบเนี่ยแค่นั้นเองครับ กระดี่ต้มเค็ม อร่อย กินกินกับน้ำพริกแดงๆอ่ะ แม่เขาชอบตำให้กิน เออบางตัวนี่นะ เนื้อเยอะมันก็จะฉีกเนื้อได้อย่างนี้นะแต่ปกติกระดูกปลาปลากระดี่กินทั้งทั้งก้างอยู่แล้วนะ เดี๋ยวมันน่าจะสั่งนี่มาให้กิน ปลา ปลาสลิด แล้วก็ ส่วนปลาช่อนเป็นโอ่งๆเนี่ยไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ผมว่าไม่มีบ้านไหนทำแล้วนะ สมัยก่อนนี้ เก็บไปกินทั้งปีจริงๆ ทุบหัว ผ่าท้องเอาหัวเอาเอาหัวไปตากแดด ตัวเนี่ย ทำเค็มตากให้ได้แห้งสนิทใช่นะ ใส่โอ่งเอาไม้อัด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 ลงไปเอาชามปิดยาชันซะจบ อืมเก็บผ้าตัวนี้ กินค่อนข้างยากครับถ้าเกิดใครไม่เซียน ใครไม่ค่อยคุ้นกับการกินปลาเนี่ยแนะนำว่า ไม่ต้องกินหรอก ส่วนใครที่ คิดถึงวัยเด็ก กินปลากระดี่วงเนี่ย ก็โอเค อืมอร่อย ไม่ไม่ ใครเขาทำอะไรทำบ้าน ตักกระเบื้อง ไม่หวานเกินไม่ไม่เค็มเกินไป อืม ปลาจุดูรู้ครับ ถ้าเกิดว่ามันโดนเจาะเนี่ย เนี่ย มันจะโดนเจาะมาเนี่ยมันก็มันก็จะฉุๆส่วนปลาสลิดเนี่ยไม่เป็นไรปลาสลิดนี่มันขายกันแพร่หลาย เวลาเลือกปลาสลิดก็ เออตัวนี้พอดีตัวนี้ก็ผุนิดนึงมันฉุๆหน่อยๆ การเลือกปลาสลิดก็อย่างที่รู้นะ เลือดบัวบัวมันไม่แตกหงายดูบัวถ้าบัวมันสมบูรณ์ในท้องมันอ่ะมันเหมือนมันแข็งมันยังดีอยู่ก็เนี่ยอร่อย อืม ฉุกนิดนึง อืม อืม อร่อย แล้วก็ เมื่อวานนี้สั่งไอ้นี่มา ปลา <coughs> กุเลาล้าเกาะแรด ทอดแบบโบราณอร่อยมากเมื่อวานทำกินผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูโอ้โหเด็กๆชอบหมดทุกคนเลย ผมก็เพิ่งรู้เทคนิคการทอดปลาปลากุเลาล้าของทางเกาะแรดนี่นะ คนโบราณโบราณเขาทอดนะ เขาเอาไปทอดเสร็จแล้วก็บีบมะนาวเข้าไปเลยในตอนร้อนๆนะฮะกลับด้านแล้วมันซึมเข้าไปในเนื้อ แล้วก็เอากระเทียมกับพริกหั่นเนี่ยเข้าไปเข้าไปผัด ในน้ำมันแล้วความเผ็ดความหอมมันเข้าไปในเนื้ออีกโอ้โหกินกันเกลี้ยงเลยฮะซื้อมา หั่นไปประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ของของตัวเดี๋ยววันหน้า จะทำคลิปนะฮะกุเลาล้าตั้งแต่การทอดการทำนะแล้วก็สั่งได้นะครับกุเลาล้าเกาะแรดที่ผมไปเที่ยวพักร้อนมาหนึ่งเดือน แล้วก็ปรากฏว่ามาเก็บอยากจะกินกุเลาล้า เกาะแรดเพราะอร่อยมากเขาชอบกินก็ก็เลยสั่งมา สั่งมาก็ไม่ผิดหวังครับแก้มกันไม่ดีทุกคนก็ชอบหมด มันน่าจะลองทำคลิปให้ดูนะแล้วอยากกินก็สั่ง search กุเลาล้าเกาะแรดนะต้องเกาะแรดนะฮะแล้วทอดแบบผมนี่ก็อร่อยส่วนคลิปเนี่ยเป็น ออเดิร์ฟด้วยกระดี่วงก่อนแต่ว่า อร่อยได้ย้อนยุคไปสมัยโบราณตอนเรายังเด็กคิดถึงตอนที่ไปหาปลากับแม่ เอาปลามาทำเค็มนะครับแล้วก็ทำเป็นวงๆกินแทบทุกวันน่ะกินกับแกงส้ม แกงส้มผักบุ้ง แกงส้มผักกระเฉดเด็ดเอาในคลองใส่ปลาหมอใช่ไหมแล้วก็กินปลากระดี่วงแต่ว่ามันจะมันจะไม่ไม่มันจะไม่ผอมอ่ะมันจะ ก้างเกิ้งมันไม่ไม่เป็นอย่างนี้มันจะกัดกัดกินได้เลยแล้วมันพอดีตัวขาวๆนะ ก็คลิปนี้ก็คงจะ ย้อนอดีตกลับไปกินจานน้ำปลากระดี่ผอม <laughs> เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวอดีตอ้วนๆใครมีก็ส่งข่าวมานะผมขอซื้อนะครับอยากกินขอบคุณครับสวัสดีครับ